เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ ถ้าคนมีใจดีก็จะพูดดีหรือทำดีตามไปด้วย เพราะความดีนั้นสุขย่อมติดตามเขาไป เหมือนเงาติดตามตัวเขาไปฉะนั้น
หวัง ไม่สิ้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราเหินฟ้ามาจากกรุงเทพมหานครมาที่นี่ค่ะจังหวัดอิบารากิและแน่นอนที่นี่คืออำเภอคาซามะ ที่นี่ญี่ปุ่นณเวลานี้เนี่ยอากาศร้อนนะยังเป็นหน้าร้อนอยู่แต่ว่าพอมาถึงที่นี่เราเย็นนะคะมันเย็นกายเย็นใจเดี๋ยวจะพาไปชมวัดกันแต่ยังไงก็ตามค่ะเราได้มีโอกาสมาสนทนากับท่านเจ้าอาวาสกราบนมัสการเจ้าค่ะ
จะเจริญพรจ้ะ
เจ้าค่ะท่านพระมหาชเวง
จ้ะ
นะเจ้าค่ะเป็นมายังไงบ้างวัดเมตตาธรรมยินดีต้อนรับและมีภาษาญี่ปุ่นด้วย
อ่าวัตโตเมตตาธรรมชื่อเป็นภาษา
วัดโตอ๋อ
วัตโต
วัดโตเมตตาธรรมอืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะเป็นยำมายังไงคะวัดนี้
เมตตาธรรม อ่าวัดนี้ก็เกิดขึ้นก็ด้วยกำลังศรัทธาของคณะศรัทธาญาติโยม
อืม
อยากจะมีวัด จากศูนย์ปฏิบัติธรรมเล็กๆญาติโยมไปร่วมทำบุญแล้วก็มีคนมากขึ้นมากขึ้นรู้จักมากขึ้นคนก็
เจ้าค่ะ
ไปทำบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมิโต้ แล้วก็อยากจะได้วัดใหม่อยากจะได้ใหญ่ขึ้น
เจ้าค่ะ
ให้สะดวกในการจอดรถในการเดินทางมาทำบุญ
อืม เจ้าค่ะ
ก็เลยมาหากันแล้วก็มาได้ที่นี่
อ๋อ
จ้ะ
และทราบว่าที่จังหวัดอิบารากิเนี่ยมีวัดไทยตั้งสี่วัด
สี่วัดจ้ะ
โอ้โห
ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็มีคนไทยก็ค่อนข้างเยอะ
ตรงข้ามนี่เป็นศาลเจ้าด้วย
ศาลเจ้าคาชิมะ
เจ้าค่ะ
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องไป
ดีดีดีเพราะว่าร่มรื่นแล้วก็
คุยเบื้องหลังกันแล้วพาไปชมศาลเจ้าก่อน
จ้ะ
อยู่ตรงกันข้ามกันเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ศาลเจ้าคาชิมะแล้วก็วัดเมตตาธรรมอยู่ตรงกันข้ามกันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมีเรื่องราวที่จะต้องต่อสู้เพื่อ เพื่อยืนหยัดในในพระพุทธศาสนาของเรายังไงเดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยวไปชมศาลกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านอิเกโนเบะนะ
อ๋ออิเกโนเบะ
อิเกโนเบะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็มีความสงบมาก
เราสังเกตได้บ่อยๆว่าเวลาที่เราเรามาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้สูงใหญ่ต้นสนเนี่ยค่ะ
ต้นสนจ้ะ
และตรงนี้เย็นกว่าปกติด้วย
เย็นมาก
เจ้าค่ะ
ตอนตอนเดือนที่แล้วเป็นหน้าร้อนร้อนมากของญี่ปุ่นนะ
เจ้าค่ะ
พระสงฆ์ที่วัดที่จำพรรษาด้วยกันนะท่านก็มานั่งแถวนี้แหละเพราะมันมันร้อน
เจ้าค่ะ อ๋อ
ร้อนมากต้องมานั่งที่ศาลเจ้าเพราะอากาศเย็นเย็นสบายที่โยมสัมผัสได้เนาะ
อืมเจ้าค่ะอากาศเย็นเย็นสบาย เจ้าค่ะ
ลมเย็นสบายนะ
ลมเย็นสบายเจ้าค่ะ
เออ
ที่นี่ก็เป็นศาลเจ้าประจำหมู่บ้าน
จ้ะเป็นศาลเจ้า เขาก็จะเปิด ทำพิธีปีละครั้ง
อ๋อ
เราขึ้นไปไหว้สักหน่อยเนาะ
ปีละครั้งเหรอเจ้าค่ะ
จ้ะ แล้วก็จะมีชาวบ้านเขาก็จะนัดกันมาพัฒนา
เจ้าค่ะ
พัฒนา ส่วนมากก็จะตรงวันสำคัญสำคัญเราวันออกพรรษาเข้าพรรษาอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะพัฒนาตัดหญ้า
อืม เจ้าค่ะ
ชาวบ้านเขาจะมากัน
ตรงวันของเราด้วยแสดงว่า
ก็เลยว่าแปลกๆลึกๆก็น่าจะวันสำคัญอะไรแบบเนี้ย
ลึกๆใช่ไหมคะ ลึกๆของพุทธศาสนาเลยนะเจ้าค่ะเพราะว่าตรงกับของเรานี่
ก็จะ ตรงๆ
ใช่ไหมคะ
หลวงพี่สังเกตมาสองปีแล้ว
เจ้าค่ะ
ในปีที่สามก็
อืม
มั่นใจว่าต้องตรงเหมือนเดิม
เจ้าค่ะเห็นไหม
วันสำคัญสำคัญของเราก็จะ
ก็คือเบื้องลึกก็คือว่าพุทธศาสนาในญี่ปุ่นก็เจริญรุ่งเรืองเข้ามาก่อนเราอยู่แล้วใช่ไหมเจ้าคะ
จะ
เจ้าค่ะแต่ว่า พอเลือนไปแต่ว่าความสำคัญของวันก็ยังอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่
ทีนี้พอมีศาลเจ้าตรงนี้แล้วเราก็มีวัดอยู่ตรงข้ามกันด้วย
อ่าถือว่าติดกันเลยเนาะเป็นเป็นมีเพียงแต่ถนนตัดผ่านเฉยๆนะ
เจ้าค่ะ <laughs> เจ้าค่ะ แล้วแล้วคนญี่ปุ่น มาศาลเจ้าแล้วแวะไปที่วัดเราบ้างไหมคะ
อ่ามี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 คล้ายๆว่า
อ่า
เขาขับรถผ่านหรือบางบางบางท่านบางคนก็หลงมาเขาก็เห็นธงชาติเห็น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าเป็นสะอาดเรียบร้อยเขาก็เข้าไปรู้ว่าเป็นพระเขาก็ดีใจเข้าไปไหว้พระไปกราบพระตีฆ้องตีระฆัง จุดธูปจุดเทียน
เออ เจ้าค่ะ
แล้วก็หลายท่านหลายคนในหมู่บ้านนะ
เจ้าค่ะ
ก็รู้จักวัดเมตตาธรรมแล้วตอนนี้แล้วก็ดีใจที่ว่ามีวัด
อืม เจ้าค่ะ อ่า
ตอนแรกนะตอนตอนเราที่เริ่มสร้างวัดใหม่เนาะเข้ามาเนี่ยเราก็จะไปแจ้ง
เจ้าค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าค่ะ
และที่สำคัญก็ ชาวบ้านที่อยู่ติดกับวัด
เจ้าค่ะ
เราก็จะมีซาโจชิโนสกะซังเป็นชาวญี่ปุ่นแล้วก็มีคุณพี่สุวรรณีที่เป็นประธานวัดนะ
อ๋อ
ก็ไปอาสสิไปทักทายไปบอกไปกล่าว
ใช่เจ้าค่ะ
ไปว่าฉันขอมาสร้างวัดอยู่ที่นี่นะอยู่กับคุณนะอะไรแบบนี้นะแล้วก็
อืมอืม เจ้าค่ะ
ใหม่ๆเนี่ยก็ต่อต้านบอกว่า
เจ้าค่ะ
คุณเป็นใครมาจากไหนคุณ
อืม
ลัทธิยังไง
อืม
เขาชาวญี่ปุ่นเขาจะเขาจะเคารพ สิทธิเสรีภาพส่วนตัวสูงนะแล้วก็เขาก็จะกลัวว่าเราเนี่ยเป็นต่างด้าวต่างถิ่นแล้วมาทำอะไรที่นี่อะไร
เจ้าค่ะ อื มอืมอืม
อาตมาเนี่ยมาอยู่ได้เกือบปีนะต้อง
เจ้าค่ะ
แปดเก้าเดือนขึ้นไปอ่ะ ทักทายญาติโยมตามที่ญาติโยมคนไทยแนะนำที่เขามาอยู่ญี่ปุ่นเป็น
เจ้าค่ะ
ยี่สิบสามสิบ ปีนะเขาบอกว่าให้โค้งคำนับให้ทักทายโอไฮโยโกไซมัสสวัสดีตอนเช้า
เจ้าค่ะ อืม อืม
อ่าถ้าตอนบ่ายตอนกลางวันก็คอนจิวะเราก็พยายามพูดเพราะว่าตอนนั้นยังพูดไม่ค่อยเก่ง
เจ้าค่ะ
ก็พูดพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มเพราะว่าเราก็เป็นเป็นเป็นลักษณะพระสงฆ์ด้วยแล้วก็เป็นลักษณะนิสัยก็ชอบทักทายด้วย
อืม เจ้าค่ะ
ก็เลยทำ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 ทุกวันเจอใครก็ทักหมดเลย
อ่า
ยายแก่ๆแปดสิบเก้าสิบแล้วก็ทักจนเขาก็เดินคนญี่ปุ่นชอบออกกำลังกาย
เจ้าค่ะ
เขาอยู่บ้านก็จริงแต่แต่เขาจะบ่ายสามโมงสี่โมงเขาก็จะเดิน
อืม
เดินบ้างวิ่งบ้างผ่านวัดแล้วก็ เคารพแบบทักทาย
คอยมาทักทาย
อ่าแต่ไม่รู้จักแต่ว่าเราก็บางทีก็ส่งเสียงว่าคนนี้ชื่อว่าคงกำนับโอไฮโยโกเซมัสคือทักพยายามทักทายจน
เจ้าค่ะ
เกือบปี
อื
จนจน
ม
ชาวบ้านที่ติดวัดเนี่ยมั่นใจ
เริ่มคุ้นเคยละ
ว่าเราเนี่ยเป็นโอโบซังเป็นพระนะมาจากเมืองไทย
อืมอืม
แล้วก็พยายามอธิบายอธิบาย คนไทยที่มีภาษาญี่ปุ่นที่คล่องๆเขาก็ช่วยอธิบาย
อืม
จนเขามั่นใจแล้ว ปัจจุบันเนี่ย ผ่านไปปี ปีหนึ่งผ่านไปแล้วเขา รู้ว่าเราเนี่ยเป็นพระเขาเลย มีน้ำใจมากมามาไถสวนมาเอาเอา
อืม
เขาก็จะศึกษาไปเรื่อยๆเนาะเขาก็จะเอาข้าวโพดบ้างเอาแตงโมบ้างมาถวาย
โอ้
เอาพริกเอาผักอะไรแบบเนี้ย
เจ้าค่ะ
ทั้งคุณครูชาวญี่ปุ่นข้างในเซนเซนะ
เจ้าค่ะ
จะมีซาซาซังเป็นเพื่อนบ้านที่ ใจดีมาก
เจ้าค่ะ
จะพยายามบอกชาวบ้าน พยายามอธิบายชาวบ้านว่านี่โอโบซังนะท่าน
อื
อ่าเป็นศาสนา
ม โอเวอร์ซังคือ
พุทธานะโอโบซังคือพระสงฆ์
คือพระสงฆ์เจ้าค่ะ
แล้วเขาก็จะ การันตีซาซาซังเพราะเขาอยู่ติดวัดมากที่สุดแล้วก็เขาเห็นว่าเราเนี่ยไม่มีอันตรายแล้วก็
อ่า อ่า
มีเมตตา
แสดงว่าเขาก็คอยสังเกตเราแหละ
ใช่จนจนเขาไถสวนแล้วก็ปลูกผักให้เราแล้วก็ปลูกมะละกอปลูกแตงโมถวายเรา
<laughs> อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
จนจนทุกวันเนี่ย เป็นคล้ายๆว่าเป็นโยมอุปถากของวัดโดยอัตโนมัติเลย
อื มอืม
ทุกวันเนี้ย
เรียกว่าอยู่ให้เห็น ใช่ไหมเจ้าคะอยู่อย่างที่เราอยู่นี่แหละอยู่ให้เห็นแล้วเขาก็เกิดศรัทธาเมื่อมาอยู่ที่ศาลเจ้าแล้ว
อ่าจ้าจ้าจ้า จ้า
เวลาที่คนญี่ปุ่นมาศาลเจ้าเขามาสักการะ
มาไหว้มาสักการะจ้า
มาไหว้สักการะทำยังไงเจ้าคะ
มาขอพรอะไรต่างๆก็
เจ้าค่ะ
จากที่ญาติโยมคนไทยได้สอนไว้เนาะแล้วก็สังเกตชาวญี่ปุ่นนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็จะพนมมือเหมือนเรานะ
พนมมือเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะมีการปรบมือเป็นจังหวะนะเป็นสองครั้งนะ
เจ้าค่ะ อ๋ออธิษฐานก่อน
แล้ว นะ แล้วก็บางส่วนมากก็จะมีตั้งเหรียญตั้งอะไรมันจะมีที่โยนแล้วก็โยนเหรียญโยนอะไรแล้วก็ขอพร
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะมีบางที่เขาจะมีน้ำ
อ่ามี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 จ้ะ
ใช่ไหมเจ้าคะล้าง
ทุกทุกที่จะเป็นล้างมือล้างหน้าบ้วนปากอะไรแบบนี้จะเป็น
ล้างมือ อ่าชำระเหมือนชำระ
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
กายวาจาใจ
ใช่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 
ใช่ไหมเจ้าค่ะ เอาละค่ะเราได้ สนทนากับท่านพระมหาชเวง
จ้ะ
ในเรื่องราวของวัดเมตตาธรรม
เมตตาธรรม
แล้วก็มาที่นี่ศาลเจ้าซึ่งเป็นศาลเจ้าที่อยู่ตรงกันข้ามกับวัดเลย
ตรงข้ามกับวัดเลยติดติดเลยมีแต่ถนนตัดผ่านเฉยจ้ะจ้ะ
นะคะ ติดกันเลย มีแค่ถนนเท่านั้นที่กั้นเอาไว้ <laughs> ที่นี้วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมไปชมวัดเมตตาธรรมซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของวัดไทยในจังหวัดอิราบากิที่นี่ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังลานะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดี